ข้อที่ห้าบัดนี้ ข้อที่ห้านี่เป็นหยัง มีใจเมตตาต่อผู้อื่น ภาษาอังกฤษว่า mercy เป็นบ่ แล้วดาวตัวที่หนึ่งเป็นหยังเมตตาสงสารยกโทษ คำว่าเมตตาเมตตานี่เน้นหนักเรื่องการยกโทษให้ผู้อื่น ผ่านมาในชีวิตของเรามีไผใดที่เรารู้สึกว่าแค้นเคืองโกรธ มันเจ็บใจมันขมขื่นใจจนบ่สามารถยกโทษให้เขาได้ยกโทษซะ คันเราอยากเข้าใน kingdom if you want to enter into the kingdom
ก่อนนี่เป็นอยู่
you have to find somebody some issue that you have problem กับผู้ใดผู้หนึ่งนะ Go to them, call them ไปเคลียร์กันซะ Because เฮาสิเข้าใน kingdom บ่ได้ You will be saved in the last day, you will go to heaven, but you will not enter into the kingdom. The kingdom เป็นของคนที่ต้องอภัยต้องลืมเบิดถิ่มเบิดทุกอย่าง Because God forgive you, you have to forgive somebody else. Yes. Okay เนาะ So anybody, any church, any family, any friends ที่ว่าเคย any enemy เคยมีปัญหากันนะ ไปเคลียร์เขาซะ นะ
ยากอยู่สำหรับพวกเบิ่งหนังจีน
<laughs> โอ้พวกนี้ถือเรื่องแค้นเป็นใหญ่
แค้นนี่ แค้นนี่ต้องสำลัก
โดย
อ้าวคือข้าน้อยได้สนะจะไปยกโทษได้อยู่บ่
ไปเรื่อยอะไร
มันหลงความหลงนี่นะจังได
โทษได้
โอเค เป็นคำถามที่ดี อันนี้ถามก็ได้ขอบขอบใจที่ถาม
นั่น
โอเค เมื่อได้เรียนเรื่องคุณสมบัติเก้าประการนี้ อย่าปฏิบัติ อย่าปฏิบัติเถื่อ พระคัมภีร์มัทธิวพระเยซูประทานพระ พระบัญญัติใหม่ โอเค พระคัมภีร์มัทธิว the book of Matthew Jesus give you the law แต่ว่าพระคัมภีร์โยฮันพระเยซูประทานไผ
วิญญาณ
พระวิญญาณเพื่อเฮ็ดหยัง
Help.
เพื่อปฏิบัติแทนเฮา เห็นบ่ The book of Matthew Jesus give you the law. The book of John Jesus give you the law keeper. You have nothing to do with the law. Jesus said let let him keep the law inside of you. You cannot love say Jesus love him for me I hate him so much. พระเยซูอภัยแก่คนน้อยให้ผู้นั้นซะคนน้อยอภัยบ่ได้พระเยซูทำแทนคนน้อย เข้าใจเนาะเฮียนไปแล้วอย่าเฮ็ดแต่ขอให้พระเยซูนี่เฮ็ดแทนโอเค
เพราะว่าเราเฮ็ดบ่ได้เนาะ
เพราะว่าเฮาเฮ็ดบ่ได้ เฮาเฮ็ดมันก็สิ burn เอาเฮาเฮ็ดได้ด้ามเทื่อสองเทื่อคันเฮาเฮ็ดเฮาเฮา control ไว้ทั้งมือน่ะเบิดมือน่ะมันสิ burn เลยระเบิดเลย
แม่น
เพราะว่าเฮ็ดเอาเองซะเนาะ
อาจารย์อาอาจจะอธิบายมันแจ้งเลยนี่
โดย
หักแทนเอาเอง
มันสิมีปัญหาแน่นอนเนาะ
อ่าแล้ว เมียเมื่อบ้านอ่านจะบายผมบ่เห็นยังกินเลยนี่
อ้าว
โอ้
เออ
ก็ต่างหากอีกแล้วเนาะ
เอาอ่านไปผมเชื่อว่าเจ้าเราบ่ต้องเฮ็ดกินเลย
คันถามขาน้อย
ผมปฏิบัติ
คันถามขาน้อยนี่ถามขาน้อยคันไปถามคนอื่นนี่เขาสิอาจจะให้ความความเห็นอื่นแต่คันถามขาน้อยนะเขาในสิสรรเสริญขอบคุณพระเจ้าแล้วเขาในสิเป็นผู้ผูกให้เลย
เอเมน
พอเมียกำลังพัฒนาความเชื่อเมียกำลังเติบโต คันเมียเฮาเป็นแบบนั้นนะเรามีโอกาสที่แน่อนาคตเราสิเป็นคนที่ว่าคุกแซ่บกว่าเก่าให้เฮา ทำดำเนินชีวิตที่ว่าเฮาพอใจ สำหรับข้าน้อยเด้อถามว่ามีเมีย ถามว่ามีเมียถามเมียของข้าน้อยนะ มีแต่มันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่สนใจเรื่องอ่านพระคัมภีร์บ่อธิษฐานนะ ข้าน้อยสิบ่พอใจแต่ถามว่ามื้อนึงเมียข้าน้อยนะ อ่านแต่พระคัมภีร์บ่สนใจเรื่องการเฮ็ดกินบัดนี้ ข้าน้อยสิขอบคุณพระเจ้าข้าน้อยสิเฮ็ดกินได้เลยเอาอ่านรถเอาเฮ็ดไปเพราะว่าเพิ่นมื้อนึงเพิ่นสิบ่ด่าเฮาเพิ่นสิบ่ให้เพิ่นสิบ่เครียดเพิ่นสิบ่บ่ใส่ความ
บัด บัดในฐานเออ
เข้าใจบ่ โดย
บัดในฐานะสุ
แล้วเพิ่นก็สิฮู้หน้าที่อีกเนาะนะภรรยา
yes yes
บัด
หน้าที่เมีย
เออ
ตอนนี้เป็นตอนที่เรากำลังพัฒนาปล่อยเขาไป ให้เราพัฒนาโลดเพราะในอนาคตเราจะได้ดีได้ผลประโยชน์หลายเท่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดเราเฮ็ดกินให้เขาอยู่แต่ว่า เราบ่ได้อยู่ในการพัฒนา บ่อ่านพระคัมภีร์บ่อธิษฐานบ่ยุ่งเกี่ยวกับการความเชื่อนะบ่ใกล้ชิดพระเจ้านะบ่พัฒนา และผลประโยชน์เราสิสิบ่ได้หลายทอ อันนี้คนที่สลาดคือคนที่หวังเอาอนาคตหลายดีกว่า
อันนี้ว่าสำหรับผัวเมียที่เป็นคริสเตียน
ผมเมียที่เป็นคริสเตียน
สมมติว่าผัวบ่เป็นนะ
ผัวบ่เป็นนี่ก็อีกเรื่องนึงอีก
You have to cook and then
เมียก็ต้องได้คุกแล้ว
and
เมียเมียต้องได้เฮ็ด
เอ่อผัวเมียก็ซอยกันก็แบ่งหน้าที่คนนั้นบ่ฮู้แต่ประเพณีของคนลาวเฮานี่ส่วนหลายมันเมียเป็นคนคุกเฮ็ดไปเหตุการณ์นำกันเมียก็ยังคุกอยู่ดีผัวนี่บ่ค่อยได้คุกดอก แต่ว่าผัวบางคนคุกซอยเห็นใจ แต่ว่าส่วนหลาย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ชายจะนั่งเบิ่งทีวีหลังจากมาการ enjoy entertainment เบิ่งทีวีหรือว่าเข้าคอมพิวเตอร์เข้าออนไลน์ผู้หญิงนี่จะเป็นผู้ลำบาก แม่นบ่ โดย แต่ว่าผู้หญิงนี่เฮ็ดเบิดเวียกหนักกว่าเวียกหนักกว่าผู้ชายขนาดไปเหตุการณ์นำกันเนี่ยผัวกับเหตุการณ์เมียกับเหตุการณ์ฉะนั้นคริสเตียนเฮาจะบ่เฮ็ดแบบนั้นคริสเตียนเฮานี่ควรจะซอยกัน นะคันล่างคันบ่เฮ็ดกินเมียบอกบ่ต้องมาเฮ็ดบ่ต้องมายุ่งข่อยล้างถ้วยก็ได้ หรือว่าเฮ็ดแนวอื่น โดยจัดแจงเอาถ้วยมีหยังไปใส่โต๊ะมีหยัง นะเขาเลยกับพัฒนาขอบคุณพระเจ้าที่ว่าเป็นพระเจ้าเป็นเป็นให้เขาได้เห็น โอเคมีคำถามบ่เขาได้สิไปข้ออื่นต่อไปเนาะเราสิจบ เมตตานี้เกี่ยวข้องกับเรื่องการอภัยบาปเด้อ บ่แม่นอีตนสงสารคนอื่นโอ้ให้น้ำเขาเอาเงินให้เขาบ่แม่นแต่คำว่าเมตตาในที่นี้นะคือคือจุดหลักเป็นการอภัยบาปอภัยยกโทษให้คนอื่นเนาะคันเรามีปัญหากับผู้ใดไปยกโทษให้เขาซะ เพราะว่าพระเจ้าสิบ่ยกโทษให้เราในยุคนี้เดี๋ยวนี้แล้วพระเจ้าสิบ่ให้เขาใน Kingdom ในอาณาจักร